ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มเนาะ คันนี้ก็เสร็จแล้ว ก็จะส่งที่จังหวัดสงขลานะครับเป็นพ่วงข้าง โฟร์ อิน วัน นะครับพ่วงข้างนอนนาพ่วงข้างเที่ยวนะครับ <coughs> มันจะเป็นถาดถาดกลาง ถาดข้างถาดกลางนะ ถาดข้างไอ้ถาดถาดหลัง ถาดหลัง ถาดหลังนี่ปรับสูงต่ำได้นะ มีที่เปิดด้วยใช่ไหม ที่เปิดแต่ต้อง เอ่อยกยกถาดขึ้นได้ปรับสูงต่ำได้หลังคาปรับสูงต่ำได้ เอ่อชั้นชั้นตัวเนี้ยเอาไว้เก็บเก็บอุปกรณ์ของเขานะครับแล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้เช่นกันปรับลงมาเอาไว้เอาไว้นอนพักเอาไว้นอน นอนนอนนานอนสวนยาง พักผ่อน ขณะที่กรีดยางเสร็จก็มานอนพักผ่อนเช้ามาก็เก็บขี้ยางลงพ่วงเลยสบายๆนี่ถาดด้านข้างขายของ เนาะ กันศาสตร์นี่กันศาสตร์มีให้เห็นไหมกันศาสตร์มี กันศาสตร์มีมีทั้งหมดสี่ด้านนะ กันศาสตร์ทั้งหมดสี่ด้านนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่ครับเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับตะกร้าจัมโบ้ ก็มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ให้ ผีเสื้อสามตัวนะครับเอกลักษณ์ของช่างตั้มต้องมีผีเสื้อสามตัวประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่างตั้มจะลงไลฟ์ให้ให้ดูอีกทีนึงลงวิดีโอให้ดูให้ดูดูดูอีกทีนึง ไอ้ถาดตัวเนี้ย ถอดถอดได้ไหมเนี่ยถอดได้ ถอดเสร็จปุ๊บก็เก็บเก็บเก็บไว้ด้านบนนี้เลยนะครับตรงนี้ นี่กันสาดเห็นไหมประตูนี่ข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็นอนได้นะกว้างขวางอยู่นี่ ประตูปิดเข้าไปแบบนี้ เนาะ กันศาสตร์เนี่ยมันสามารถกันศาสตร์ดึงก็ได้กันศาสตร์ทิ้งชายก็ได้นะทำคนเดียวนี่ อย่างเงี้ย เห็นไหม นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลย เห็นไหมปิด ปิดให้มิให้มิมิดชิดปิดได้สบายๆนะครับก็เก็บเหล็กเข้าไป นอนได้เลยนี่นอนได้เลยอันนี้ก็พับได้เหมือนกัน พับได้ทั้งสี่ด้านเลย มิดชิดนะครับ เป็นพ่วงข้าง โฟร์ อิน วัน นะครับเป็นพ่วงข้าง นอนด้วยขายของด้วย ขี่เที่ยวด้วยนะครับ ประมาณนี้นอนนอนนี่ต้องต้องจอดนอนนะไม่ใช่ว่า นอนนอนไปขี่ไปนะด้านบนนะอันตรายนะตัวเนี้ย ไม่ใช่ว่านอนไปขี่รถไปนะห้ามนอนเด็ดขาดนะอันตรายนะบอกไว้ก่อนนะครับ อ่าเอาไว้เก็บสัมสัมภาระ เก็บอุปกรณ์ของเขาข้างบนแต่ก็สามารถนอนได้นะครับนอนได้ นี่ งานสัตว์ด้านหลังเหมือนกัน มีให้ตะกร้าจัมโบ้ จังหวัดสงขลานะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้เลย นี่ สามารถเลือกสีเลือกลายได้ทุกทุกสีทุกลายนะนะครับ ทุกสีทุกลายเลยเนาะ เลือกได้เลยทุกสีทุกลายนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ให้ช่างตั้มด้วยนะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนะครับคันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งแล้วจังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดสงขลานะครับ สวยงามสวยงาม ครับผม อันนี้ก็หลังคาสีน้ำเงิน เบาะลายอ่า ลายไหมอีสานนะครับ ไหมอีสาน ตัวพ่วงก็จะเป็นสีเขียวมิ้น เขียวมิ้น ตัด ตัดเขียวอะไรเขียวอะไรเขาเรียกเขียวอะไร อืมประมาณนั้นแหละ อืมเห็นไหม นะครับ โอเค เนาะ เข้าใจตรงกันนะครับ สวยสวย เดี๋ยวติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวช่างตั้มลงลงลงให้ดูดูอีกทีหนึ่งนะ นะครับ ลงให้ดูอีกทีหนึ่ง อืม ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ดอกไม้ก็สวยเห็นไหมดอกไม้ อันนี้ก็ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นมะลิ หน้าบ้านไว้ เอาไว้ นี่เห็นไหมดอกดอกมะลิ <laughs> สวยงาม สวยงาม ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอ่อเที่ยวสงกรานต์ขอให้เที่ยวให้สนุก เที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกคน สวัสดีครับ